แม่นบ่
ปีนี้เมียข้อยขายน้ำแข็งใสได้เป็นอาชีพเสริมนะครับ น้ำแข็งใส พอได้ขายอยู่เด้แซ่บอยู่หวานอยู่
ผู้ขาย
อ่าผู้ขายอยู่บน <laughs> ขายแนวนี้ถ้าโดนก็สิดีเพราะว่ามันก็ พอได้ซื้อกินอยู่นะก็เจ้าของได้กินนี่แหละอันดับแรก น้ำแข็งใส เครื่องก็ซื้อแต่โดนหมดเลยนี่ สี่สี่สิบปีแล้วมั้งนี่เคียงนี่ผมว่า ตะกี้ก็ขายอยู่ตะกี้ก็ได้มันมันก็ขายดอกขายมาแต่โดนแล้วน้ำแข็งใสนี่
สามสิบแปดบ่ทันถึง
สามสิบแปดปีป่ะอ่าเอา ซื้อโดนแล้ว ก็ ก็ขายตั้งแต่ซื้อที่แรกพุ่นล่ะเขาก็มาเริ่มใหม่อีกนี่แหละครับปีนี้มันฮ้อนฮ้อนอีหลีก็เลยได้ขายนะครับ
เราเป็นแต่สามสิบเจ็ดสามสิบแปดปี
หาซอยกัน ผู้หนึ่งก็ไปหาทางหนึ่งผู้หนึ่งก็หาอยู่เฮียน ต่างนั่งเล่นอยู่เฮียน แล้วก็มีรายได้แหน่เล็กน้อยก็พอได้กินเจ้าของนี่แหละครับนี่ น้ำแข็งใส สั่งได้เด้อครับ ส่งพร้อมใน YouTube ไปเลย <laughs> เอาตอนนี้แหละครับสวัสดีครับ